สวัสดีค่ะ วันนี้เจนนี่รีวิวจะมารีวิว ร้านขนมครกนะคะแถวดำร้านศิวพรนะคะตรงหน้าเซเว่น นวลจันทร์56ชุบ ว่าอร่อยไหม นี่ก็ยังไม่เคยกินเลย แต่เมื่อกี้ไปกินข้าว แถวนั้นก็เลยลองดูนะคะอ่ะอันนี้เป็นหน้า ต้นหอมใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ ยังไม่โบราณแท้ นะ ขนมครกโบราณที่เคยกินนะ เดี๋ยวกันนะ อะไรอ่ะ ที่มาริกากาญจนบุรีอ่ะ ร้านขนมครกอร่อยจริง อันนี้ก็คือรสชาติดีนะ จัดว่าอยู่ในเกณฑ์อร่อยแต่ยังไม่โบราณแท้25 บาท 1 คู่ 2 คู่ 3 4 5 6 7 คู่ 7 คู่25นะคะ ก็จัดว่าอร่อยใช้ได้นะ ใครอยู่แถวนวลจันทร์ ผ่านไปก็ลองชิม หน้าเซเว่นซอย นวลจันทร์56นะคะ อ่ะลองชิมดูนะคะ เดี๋ยวมีร้านอะไรน่าสนใจอีก จะมารีวิวให้ฟังนะทุกคน โอเค วันนี้สวัสดีครับ